สวัสดีครับเกมนี้ผมอยากจะบอกว่าโซโล่ขึ้นหนึ่งร้อยดาวด้วย Raz ผมขอ spoil เลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปขึ้นหนึ่งร้อยดาวอ่าแต่เป็นว่าไปดูการเดินเกมในสไตล์ที่ดุดันโคตรๆตั้งแต่ผมเล่นมาเลยมั้งนะครับตั้งแต่แบบไต่ rank ก็ลงคลิปมาให้ดูเลยนะน่าจะเป็นแบบรูปแบบการเดินเกมที่ดุดันแล้วก็เป็นการออกอาโกนี่แล้วก็เล่นดุดันด้วยนะเออซึ่งผมเนี่ยถ้ามันเป็นแบบเป็นแนวทางในการเล่นใหม่เลยนะเพราะว่าผมเล่นอาโกนี่แล้วผมจะไม่ค่อยเล่นดุดันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปดูคลิปกันดีกว่านะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คนละไลค์หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสัก สามสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วกันไปเจอกัน Z GOLD TH รับเติมเกมมือถือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและนี่โปรสำหรับชาว rov โคตรคุ้มถูกมากๆไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับแนะนำ Z GOLD TH เท่านั้น และใครกำลังมองหา rov คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ skin rare มากมายการันตีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนผมแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ สาธุให้ผมได้นอนเถอะ เช็ดบนหลังหมดละ สเต็ปพี่ไมอามี่ต่อนะครับ ปิดข้อความปิดลำโพงนะ <laughs> มา เออมีสมาธิในการเล่น <coughs>
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ได้ยินเสียงแบบ ได้ยินเสียงดนตรีเพลงประกอบผมอยู่ใช่ไหม
Power suit fully charged.
ลิกเตอร์อ๋อโอเคลิกเตอร์อยู่แล้ว มาแล้วจู้ ไม่ฟิกนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
There's more to being a hero than just superpowers.
เหมือนจะโดน first โอเค
Blood.
ยูเยี่ยง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ใครเห็นอะไรไหมผมไม่เห็นนะ เหมือนผมฟิกอยู่กับที่เลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> ไอ้เหี้ย ผมฟิกอยู่กับที่ปะ บอกผมทีว่าไม่ใช่ เงย
You have defeated an enemy.
ไม่มีใครเห็นนะ ไม่มีไม่มี ฟิกเกอร์โยก <laughs> ตีทำอะไรอ่ะ ฮะฟิกเกอร์โยก เอ้ยผมโดนเกือบ เอาละได้เวลาเมม ได้เวลานั่งเงียบ รู้จักสกอร์แล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
Dragon has been defeated.
Only the weak trust the herds.
แล้วเร็ว มาพันหกอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มีคนอยู่นะมีคนอยู่นะ
โจมตี อาร์ โอ อี
อ่าใช่ใช่มันจะโดน ไม่เรียวมาก็ลิกเตอร์แบบต้องมาเติมเลนกลาง
There's more to being a hero
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
than just superpower.
ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมามาจิ้มมาจึกมางัดมางกหน่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สักนิดสักหน่อย มันทำให้ผมเดินยากไงเพราะว่าผมเลือดน้อย
Power suit fully charged.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
But some are just at the mercy of
เนี่ยเพื่อนเราทิ้งบน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
โดนไหมเนี่ย
Those with poor skills will never win.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
เราเจอมันปล้นฟ้าเรา
Ultimate!
เอ้ยทันไหมนะ ไม่ทันแล้วมั้ง เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่
Onslaught!
ไปกันต่อครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จุกู เดินกลับเลนนะตัวเนี้ย จุกู
Liars Are not vegetarian.
เว้ยเว้ยเว้ยตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ เฮ้ยนอมจะเล่นจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย แล้วทีมผมแม่งโคตรโปร ไอ้ร้อยดาวต้องเข้าแล้วป่ะเล่นดีขนาดนี้
M V
ทีมผมอ่ะ ใครมันว้ามาอ๋อ มันนี่ดิ เฮ้ย
Dominating.
ดับเบิล
That's called a hat trick.
Slayer has been defeated.
Power of the lion!
มาแล้วจู้โอ้แบบนี้ดักตายแล้วเนี่ยหมายถึงผมอะไร โอ้แบบนี้ได้ทั้งคนทั้งป้อมครับ โยกกลับ passive รัวๆไม่ก็ passive ต่อยไอ้เหี้ยไม่โดน <laughs> ลิกเตอร์มาเติมอ่ะ ไม่รอดหรอก
Let me show you what M V P means.
ผม entertain ดีไหมหรือผมควรจะเงียบพอผมได้นะ ผมกลัวคนดูไอ้เนี่ยนั่นน่ะง่วงผมเลยพูดไม่หยุดอ่ะ ผมแบบกลัวง่วงนะเนี่ยผมเลยพูดไม่หยุดเนี่ย แล้วผมก็โยนไปหนึ่ง step ผมพูดเล่นผมไม่โยนหรอก
That's called a hat trick.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เคลียร์ต้นไม้รับ
An ally has been defeated.
ผมต้องรอด เคลียร์กลางแล้วก็รีนะครับ อันนี้เหมือนจะเล่นยากว่ะ
An enemy has been defeated.
เมจอยู่เมจอยู่ล่างโอ้ mage carry อยู่ล่างอ่ะตัวนี้ได้ละ อันนี้เคลียร์เร็วได้นะ แบบ ulti แล้วก็กลับ โอเค
Time for a quick break. Soon, you'll find out just how powerful my shots can be.
อาการเริ่ม มาละ ไอออกออกแคกๆมาละ
An
โอ้เพื่อนเราโดนเหรอ
There's more to being a hero than just superpowers.
โห เฮ้ย ไอ้เชี่ย โอ้ย แต่ผมยังมีแช่แข็งอยู่นะ
ส่งออกไปแล้ว
ไม่ต้องกลับละอันนี้เราเล่นได้ต่อนะ อ่า โอเมนใจเย็นนะ ผมยังมีแช่แข็งอยู่นะ ไปแล้ว ดักสเลเยอร์ เชียร์เชียร์แล้วก็รีนะครับเราน่าจะได้ป้อมกลางนะอันนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ลาคุมแบบคุมเกมได้นะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตอนนี้เราขึ้นไอ้นี่ก่อนนะครับต้องขึ้นมาออฟฟ อร์สก่อนสตาร์บัฟโนนะเพราะว่า
I could have been a middleweight champion if I didn't choose football.
มันไม่ได้จำเป็นนะสตาร์บัฟโน คือต่อให้สจอมันจะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นทอยก็ช่างหัวมันนะ อยากขึ้นก็ให้มันขึ้นไป <laughs> ไม่ต้องไปต่อยมันนะไปต่อยตัวเอง มาเอาฟอร์สเล่นง่ายกว่าสตา ร์บัฟโนนะครับ
I play by the rules during the match, but when carrying out justice,
<coughs> ขอโทษ ผมเจ็บคอแล้ววะ
I go off book.
Your team has destroyed a tower. Legendary! Double kill! Ultimate! An ally has been defeated. Double kill!
ผม กำลังจะได้นอนใช่ไหม ก็กูทำอะไรนะ <laughs> ผมทำอะไร
Your team has destroyed a tower.
นะ <laughs>
Only the weak travel in herds. Time for
ส่วนตรงนี้ให้เพื่อนก็ได้นะ ถ้าลิเลียมันไม่มาโปรเราก็ไม่เจ็บ ก็ได้
I've mastered feel the power of the lion!
เพื่อนติ๊กก็ระวัง
This is it! Soon, you'll find out just how powerful my shots can be.
ผมไม่อยากถึงดาร์สิบห้าเลยว่ะแบบ อยากจบก่อนดาร์สิบห้าว่ะ แบบใจไม่ดีถ้ามันถึงดาร์สิบห้า <laughs> มันใจคอไม่ดีอ่ะ ไอ้นี่แปลงร่างโอ้ผมโดนตันก่อน เฮ้ยผมว่า
An ally has been defeated.
แปลกๆนะ
Power suit, fully charged.
เฮ้ยมันเห็นผมชิบหายละ เชย ผมโหลดว่ะทำให้เพื่อน
I will.
โอ้ ผมโดนใบอีกลาก skill ไม่ออก โอ้ยเสียหายหลายแสน
Defeated.
ลิกเตอร์แม่งมาหลุดอะไรตรงนี้เนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อยู่ดีลิกเตอร์แม่งเดินมาพอดีเลยผมเดินเข้าพุ่มอ่ะ
Destroyed.
อันนี้เสียนะแบบเสียโคตรโคตรเสียเสียดายเสียป้อมการละ เคยอย่าไปคิดอยู่ดีลิกเตอร์แม่งก็เดินเข้าพุ่มนี้เฉยละ โอ้เพื่อนล็อกโดนไอ้นี่วะ
An enemy has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไอ้นี่หมด อันนี้มัน skill หมดอ่ะเฮ้ยเพื่อนยังเล่น
ถอย เคลียร์เลนก่อน
Enemy
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ โอ้ไม่โดดเข้ามาเลยไม่ไม่กลัวผมละ
Lions are not vegetarians.
น่าจะมีดาบถึกแล้วมั้ง
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเคลียร์แว่นการหมดก็น่าจะเล่นได้อยู่นะ
Tower has been destroyed.
ไม่เสียเยอะเลยว่ะผมจะไม่ได้นอนจริงเหรอเฮ้ย
ถอย
เพื่อนเรามันไปบวกอะไรตรงนั้น อ่ะ
If I didn't choose football,
โอ้แม่งทอยขึ้นมาเป็นตับเลยทีนี้
Power suit
ได้นะ
fully charged.
สรุปแล้วแม่งถึงได้สิบห้าจริง ยังไงก็ต้องถึง ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้แบบตัดอ้อย
Soon,
ดีที่สุดนะ
you'll find out just how powerful my shots can be.
แครี่ตัดไม่ได้ครับแครี่มีทอย เมียนก็ตัดยากแล้วมันคงไม่เดินแบบมันคงไม่เดินเหมือนป่านะเมียดอะ หรือมันจะเดินเหมือนป่าวะตัวเนี้ย
I play by the rules during a match, but when carrying out justice, I go off book.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
I could have been a middleweight champion if I didn't choose football.
ไอ้นี่รอโป๊กสอง ไอ้นี่น่ารอโป๊กสอง <laughs> อันตรายว่า
Only the weak travel in herds.
โอ้แล้วโอเมนผมเดินเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ
โจมตีโจมตี อาร์ โอ
Shut down. Enemy onslaught. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไอ้ยังไม่มีเคียวโอเค
Double kill.
Time for This is it! Time for a quick break.
กูเดินแล้วกลัว
Staying calm, key to winning. Time for a quick break.
ช็อตช็อตตรงเนี้ยผม flick ไม่โดนนะ ตอนต้นไม้ตก
I've mastered my power,
ผม flick โดนนะครับ
but some are just at the mercy of theirs.
น่าจะดีกว่านี้แล้วมั้ง เอาดีๆเอาดีๆเด้อผมไม่มี ulti อ่ะ
Soon, you'll find out just how powerful my shots can be.
Your team has destroyed a tower.
ไอ้คลิปเราสวยจัดอะแบบคลิปเราโคตรสวย
This is it! Only the weak travel in herds.
Ultimate. An enemy has been defeated.
เฮ้ย
Shut down.
โอ้ซาหลบ
An enemy has been defeated.
ได้ยังมั้ง
You have been defeated.
โอเค เหลือตัวเดียว
Double kill.
ตัวเดียวเลย ตัวเดียวเลย เนี่ย เฮ้ยมันตายยากจังล่ะ จบคือ โอ้ย เย้ผมโซโล่ขึ้นร้อยดาวแล้วนะครับ ผมไม่ต้องรอเช้านะ ปวดตาว่า โซโล่ ไป เฮ้ยผมมันมันตั้งชื่อพาวลาสได้ด้วยใช่ปะ Immortal อะไรตรงไหนตรงไหนแคปไว้หน่อย โอ้เนี่ยเหรอไร้เทียมทาน ไร้ที่เปรียบ Raz ผมเหมาะกับตัวอะไรดีทุกคน ผมควรจะเอาอะไรดี มาวะมานะแบบไม่ได้นอนเช้านะ ผมเอาเอาไอ้ Raz เนี่ยเหรอผมต้องเอาอันนี้ปะ อากาศเย็นคนนะนอนหลับ Raz แบกขนาดนี้ต้องเอา Raz เหรอ <laughs> เอา Raz จริงเหรอ แบบ ชื่อมันสั้นว่ะอยากได้ชื่อยาวๆอ่ะ รู้ทำไมผมชอบแบบชื่อยาวๆอ่ะ หนึ่งร้อยดาวป่ะเอานะ ไป ลุย อ่าแคปไว้เผื่อได้ไปทำปกคลิป <laughs> แต่ได้ไปลงคลิปนะแล้วก็ทำปกคลิป
The
อ๋อ คิดว่าจะไม่ได้นอนแล้ว แล้วแล้วผมก็ได้นอนแล้วนะครับ